โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ ทู เค เอฟ เอฟ ครับอยู่กับเซิร์ฟ FiveM อีกแล้วนะครับโอ้ไม่ได้มา FiveM ประมาณสองอาทิตย์นะครับทุกคนก็ไม่ได้มานานเลยครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คืออันนี้น่าจะอยู่ประมาณ อี พี ที่ที่หกป่ะ น่าจะที่ที่หกหรือที่ห้าไม่รู้ แต่ผมว่าน่าจะที่ห้านะเอ้ยโอ้คือวันนี้เปิดโทรศัพท์ดู วันนี้ผมจะพาไปทำงานอะไรกันดีทุกคน นี่ผมจะพาไปทำงานตัดไม้ดีกว่าทุกคน โอเค วันนี้เราจะพาไปทำงานตัดไม้ครับ ตัดไม้ก็อยู่ไกลนะครับ ประมาณอยู่ตรง นี่ตรงสุดแบบตรงนี้เลยนะครับทุกคน โคตรไกลอ่ะทุกคน คือแบบผมต้องตัดคลิปยาวมากอะโอเคเดี๋ยวครับรอให้เขาเรียกเสร็จก่อนนะครับ คือตอนนี้คนเล่นประมาณสี่ร้อยเกือบจะห้าร้อยคนนะครับทุกคน อู้แบบคนเล่นเยอะมากทุกคน ไม่มีคนเรียกใช่ไหมแต่กูเรียกก็ได้ โอเคครับ รถพัง โอเค สวย สวยสวยงามครับ โอเคนะครับทุกคน ก็แบบ ก็ตัดไปตอนที่ถึงเลยละกันนะครับท่านผู้ชม ทุกคนครับทุกคน เมื่อกี้ผมมาทางผิดครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้ผมมาทางผิดครับ ขอกลับแป๊บ อ๋อทุกคนทางไม่โคตรยากเลยผมตกมาแล้วรอบหนึ่งไง ตกมาแต่มันตกไปสุดนะ ตกมาแล้วรอบหนึ่ง โหทางเนาะ ทางโคตรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงไอ้เหี้ย ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ก็เป็นซะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย กูก็ตกไปอย่างเงี้ยแหละ โอ้โหทางไม่โคตรยากเลยทุกคน ว้าว สุดจริงๆครับ แอดมินเนาะเอางาน เอางาน งานมาไว้อะไรตรงนี้วะ ดีนะที่เขาสำรวจก่อนว่ามันขึ้นได้ <laughs> ดีนะเขาสำรวจก่อน ไม่งั้นตายแท้ๆครับ <laughs> เออ ว้าว ร่วงครับ ตรงนี้คือร่วง คือรถนี้มันไม่ค่อยเลี้ยงครับ ไม่ขับเคลื่อนรถหน้าด้วย โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคน ใกล้ถึงแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับทุกคน เอ้ยเหี้ยขึ้นไม่ไหวแล้วรถกู ไปแล้ว งั้นก็ทะลุมาฝั่งนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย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 อย่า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  อย่าล่วงนะไอ้เหี้ยอย่าล่วงไม่เอา ไม่เอานะครับทุกคน เอ้ย สัตว์สัตว์สัตว์ มันมืดด้วยไงแบบมองไม่ค่อยเห็นนะครับ กูต้องไปฝั่งไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ย <laughs> อ๋อ น่าจะต้องลงหรือเปล่าครับ แต่ทางลงมันโคตรเปลี่ยวเลยนะ ผมว่าผมต้องลงว่ะทุกคน ปึ๊บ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 ต้องลงปึ๊บ สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่องทุกคน ตูม ระเบิด โอเคทุกคนไม่เป็นไร โอเคครับทุกคนผมมาละเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ขอกินน้ำก่อนละกัน ขอกินน้ำขอกินอาหารก่อนแล้วกันทุกคน คืองานนี้มันมันคนก็ทำเยอะ เพราะว่ามันเอาไว้ไปคราฟอาวุธได้ทุกคน ประมาณนั้นนะครับ เข้ามาฝั่งไหนกันวะทุกคน อ๋อ นี่เข้ามาฝั่งนี้กัน โอ้เฮียกูไปกูมาทางข้างบนทำไมวะ เฮียกูเลยงงเลย โอเคนะครับ ให้เราทับ ซี ยู ที นะครับ ซี ยู ที อันนี้ผมสอนสำหรับเด็กใหม่นะครับทุกคน ผมไม่ได้รับอนุญาต ยังเตือนคุณไม่ได้รับ ใบคุณไม่ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้คำสั่งนี้ อ้าวสัตว์ แล้วทำไงอ่ะ อ๋อ ผมลืม ขอโทษครับ ผมผมลืมว่ามันไม่ใช่กัญชา โอเคครับ เปลี่ยน ไอ ดี เสร็จแล้วนะครับทุกคน เอามันเปลี่ยนชุดตรงไหนอะเอานี่ไง โอเคครับ เปลี่ยนชุด โอเค ผมลืมสมัครงานครับ ยังไม่ใช่กัญชานะเฟ้ย ผมลืมสมัครงานครับ ขอโทษที โอเคนะครับ ให้พิมพ์ตามตามนี้นะครับ ซี ยู ที นะครับทุกคน อ่ะ มีคนแย่ง ตรงไหนดีวะ คือมัน เนี่ยมันสามารถเก็บท่อนไม้ได้นะครับทุกคน ไม่ต้องทับ ซี ยู ที ก็ได้ครับ กดกดตรงเนี้ยเนี่ยนะ โอเค แล้วก็ตัดต้นไม้ไปเลย ก็จะประมาณนี้ครับ เอาไว้ไปคราฟแบบพวกอาวุธได้นะครับทุกคน นี่ครับทุกคน แต่ถ้าทุกคนอยากได้อีกก็นี่ สามารถเก็บต้นไม้ได้นะครับ ท่อนไม้มันเอาไปทำอะไรได้วะ อ๋อไม้กับท่อนไม้มันคนละอันกันทุกคน <laughs> ท่อนไม้ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรได้นะ แต่ว่า วันนี้เราจะมาในคอนคอนเซปต์ต้นไม้นะครับ นะครับ ไม่เกี่ยวกับท่อนไม้นะ ต้นไม้อย่างเดียวนะครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคน เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ คือแล้วแต่ที่คุณพอใจนะครับทุกคน ทำเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมมาออกงานด้วยนะ ถ้ามันมี วี ไอ พี ก็คือออกงานที่ที่อื่นไม่ได้นะครับ เปลี่ยนชุดเสร็จนะครับ แล้วก็ไปออกงานนะครับ โอเค ทุกคนออกงานแล้วใช่ไหมครับ ทุกคน ก็ให้เราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วเรากดไปตรง เอ พี พี เอส หรือว่า แอปพลิเคชัน นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็แปรรูปไอเทมนะครับ นี่ คือทุกคนจะแปรรูปท่อนไม้หรือ ไม้ก็ได้ครับ แต่ว่าผมมีแต่ไม้ ผมจะแปรรูปไม้แล้วกัน โอเคครับ แปรรูปไม้ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆครับทุกคน อันนี้คือรถใครทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ขอปล้นหน่อยแล้วกัน ขอปล้นเพื่อทำคลิปหน่อยแล้วกันทุกคน <laughs> ขอปล้นหน่อยแล้วกันทุกคน ผมไม่มีรถอะครับ ขอปล้นหน่อยแล้วกัน สถานที่มันก็จะใกล้ๆนะครับ อุ๊ย รถคันนี้มันราคากี่บาทเดี๋ยวก็ซื้อมาขับแบกเลยนะ แรงซะด้วย ประเด็นคือแรงซะด้วย ใครอยากมาเล่นกับผม FiveM ก็มาได้นะครับ อู้น้ำมันจะหมดแล้วเฮียกูเติมน้ำมันให้มันดีไหมเนี่ย ใจดีเติมน้ำมันให้แม่งเลยนะ อู้ฟู รถคันนี้มันยกล้อได้ไหมเนี่ย ควันก็ขึ้นแล้วแล้วนะ ฟูผมไม่อยากตกตรงนี้ผมไม่อยากตก ตรงนี้คือมันเป็นสนามแข่งของออฟไลน์เนี่ยน่าจะใช่นะครับทุกคน โอ้โหพังไหมน่ะ พังไหมน่ะทุกคน อู้ควันดำเลยแต่ยังไม่พังทุกคน <laughs> คลิปนี้ผมขอโหดร้ายหน่อยแล้วกันผมขอปล้นผมรถผมไม่มีแล้วผมไม่มี วี ไอ พี ด้วย รถก็พังอีกโอ้รถก็โดนไฟไปอีก <laughs> อ้าวน้ำมันหมดมันขึ้นว่าโปรดติดต่อช่างไม่สัตว์กูไม่ไม่โปรดทำไม กูก็ไม่โปรดทำไมไม่โปรดติดต่อช่างครับผมก็ไม่ติดต่อครับเออเอาติดรถคนแถวนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ <laughs> ใครใจดีพาผมไปหน่อยครับ โอเคครับผมผมก็ถึงแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงข้างหน้านะครับถึงแค่ข้างหลังนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับให้เรามาตรงนี้นะครับให้เรามาแปรรูปไม้ตรงนี้นะครับโอเค คือถ้ามี วี ไอ พี สามารถทับ เอ ยู ที โอ ได้นะครับ คือมันจะแบบ มันจะทำต่อเนื่องครับเราไม่ต้องกดคุยนะครับคือมันจะทำแบบต่อเนื่องนะครับ คือในการทำก็คือ ไม้เราต้องใช้ไม้สองครับจะได้ไม้แปรรูปหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ตัดไม้กันมาเยอะๆด้วยนะครับโอ้ไม้ไม่พอโอเคผมตัดมานิดเดียวนะครับโอเค คือมันมีจุดขายไหมวะลองดูก่อนผมก็ไม่รู้นะ อ๋อนี่ไงขายไม้แปรรูปนะครับทุกคน โอ้อยู่ใกล้ๆเลยครับไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ใกล้ๆเลย <laughs> โอเคนะครับทุกคน ก็ให้เราไปตรงไม้แปรรูปตรงนั้นนะครับนะครับให้เรามาบ้านหลังเก่าๆตรงนี้นะครับ ให้เรามากดคุยนะครับให้เรามาขายนะครับ ปึ๊บโอเคได้มาหนึ่งพันบาทห้าท่อนได้มาหนึ่งพันบาทเอ้ยเงินก็ดีอยู่นะ แต่คือมันไกลไงทุกคนประเด็นอะเออ ก็ขายก็ได้ครับหรือว่าทุกคนจะเอาไปคราฟก็ได้ครับ โอเคครับทุกคนก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ไม่รู้ว่าการคราฟมันจะมีไม้หรือเปล่า แต่ว่าเหล็กน่าจะต้องมีโอเคครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับทุกคนใครที่ชอบเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายทุกคนจุ๊บบ๊ายบาย